สวัสดีครับพี่ต่อมาขับท่าเรือวันนี้อยู่ที่ร้านประชาอุทิศนะครับเป็นร้านหมูย่างนะครับผมร้านหมูย่างเจ้าประจำอยู่แล้วซื้อประจำนะครับ3 วันซื้อทีนะครับผม <laughs> แล้วก็มีแม่ค้าสวยๆครับผมแล้วก็มีหมูย่าง ไม้ละตอนนี้6 บาทครับผมไม้ถูกมากที่อื่น10 บาทนะฮะอันนี้หมูแน่นครับผมมีซื้อเยอะแถมด้วยครับผมแถมไม้เปล่า3 ไม้นะครับผม <laughs> เมื่อวานมาซื้อหมูย่างนะฮะให้ลูกสาวผักหมดครับผมไม่เป็นไรครับนิมนต์ทางแฟนคลับก็นี่เลยครับผมตามผักกลางธรรมชาติก่อนนะครับผมผักริมทางไป หมูย่างวันนี้เราขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีจ้าขายดีจ้า
ครับเขาน่าจะตอบว่าขายหมูย่างไม่ได้ขายดีนะครับผมหวังว่ามาอุดหนุนนะฮะผมตั้งชื่อว่าร้านมุมหมูย่างมุมดักนะครับผมดักทุกอย่างดักลูกค้าหมดเลยนะครับผมนี่แน่นอนครับลูกค้าเยอะครับข้าวเหนียวไม่พอนะต้องไปขอที่วัดเอ้ยไม่ใช่ครับไปซื้อที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ว่างๆมาอุดหนุนหน่อยนะจ้า
<laughs> ซื้อใหม่นึ่งไม่ทัน น้องแก๊ปสกิปแก๊ปทีวีครับเดี๋ยวเรามาดู การ ซื้อหมูย่างและกินหมูย่างดูครับผมอร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับแถวประชาอุทิศนะฮะเข้ามาประชาอุทิศ90ตรงมาบ้านคลองสวนครับผมแน่นอนครับผมมีน้องอาร์ตแน่นอน แผนกย่างครับผมย่างไม่ทันใช้มือย่างตัวเองเลย <laughs> ถอดไม้ด้วยครับผมนี่ เรียกว่าหมูย่างยกล้อดีกว่านะครับเพราะต้องยกทุกอย่างครับยกไม้ขึ้นปุ๊บลูกค้าเก็บปุ๊บไม่ทันครับผม เอาไม้เปล่าไปก่อนแล้วกันลูกค้า <laughs> น้องแก๊ปครับ วันนี้พี่ต่อ on tour ในร้านหมูย่างแถวบ้านนะครับก็ฝากติดตามเพจทีมแก๊ปทีวีแล้วก็หมูย่างร้านอร่อยอร่อยประชาอุทิศ90ด้วยนะครับผมร้านน้องอาร์ตนะครับผมหมูย่างประจำนะฮะดูครับว่าอร่อยขนาดไหนเราไปดูกัน ดูคนทำก็หล่อแล้วครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกัน
สงสารคนหลายคนอยากเอาผู้ชายเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
หล่อครับผม ร้านนี้ขายหมูย่างนะไม่ได้ขายความหล่ออย่างเดียวแล้วนี่ มี buddy มาช่วยครับ buddy มาช่วย นี่ครับผมนึกว่านางสาวไทย <laughs> มีแบ็คถังเบื้องหลังด้วยครับนี่นั่งอยู่ครับผม หลบมุมหลบมุมข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียว นั่งแพ็คข้าวเหนียวอยู่ อร่อยอร่อยครับ อร่อยมากลองแวะกันมาดูครับร้านหมูย่างบ้านคลองสวนครับเป็นร้านมุมดักนะครับผม ลองดูลองมาชิมกันนะครับอร่อยมากๆครับไม้ไม่แพงครับไม้ละ6 บาทนี่เองฮะลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมครับผม มีทุกสาขาทุกอาชีพนะครับผมฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับจากรายการสตีฟแก๊ปทีวีพี่ต่อมาขอท่าเรือ on tour ครับผม สวัสดีครับพี่ต่อมาขับท่าเรือวันนี้อยู่ที่ร้านประชาอุทิศนะครับเป็นร้านหมูย่างนะครับผมร้านหมูย่างเจ้าประจำอยู่แล้วซื้อประจำนะครับ3 วันซื้อทีนะครับผม <laughs> แล้วก็มีแม่ค้าสวยๆครับผมแล้วก็มีหมูย่าง ไม้ละตอนนี้6 บาทครับผมไม้ถูกมากที่อื่น10 บาทนะฮะอันนี้หมูแน่นครับผมมีซื้อเยอะแถมด้วยครับผมแถมไม้เปล่า3 ไม้นะครับผม เมื่อวานมาซื้อหมูย่างนะฮะให้ลูกสาวผักหมดครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้ว
นิมนต์ทางแฟนคลับก็นี่เลยครับผมตามผักกลางธรรมชาติก่อนนะครับผมผักริมทางไป หมูย่างวันนี้เราขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีจ้าขายดีจ้า
ครับเขาน่าจะตอบว่าขายหมูย่างไม่ได้ขายดีนะครับผมหวังว่ามาอุดหนุนนะฮะผมตั้งชื่อว่าร้านมุมหมูย่างมุมดักนะครับผมดักทุกอย่างดักลูกค้าหมดเลยนะครับผมนี่แน่นอนครับลูกค้าเยอะครับข้าวเหนียวไม่พอนะต้องไปขอที่วัดเอ้ยไม่ใช่ครับไปซื้อที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ว่างๆมาอุดหนุนหน่อยนะจ้า
<laughs> ซื้อใหม่นึ่งไม่ทัน น้องแก๊ปสกิปแก๊ปทีวีครับเดี๋ยวเรามาดู การ ซื้อหมูย่างและกินหมูย่างดูครับผมอร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับแถวประชาอุทิศนะฮะเข้ามาประชาอุทิศ90ตรงมาบ้านคลองสวนครับผมแน่นอนครับผมมีน้องอาร์ตแน่นอน แผนกย่างครับผมย่างไม่ทันใช้มือย่างตัวเองเลย <laughs> ถอดไม้ด้วยครับผมนี่ เรียกว่าหมูย่างยกล้อดีกว่านะครับเพราะต้องยกทุกอย่างครับยกไม้ขึ้นปุ๊บลูกค้าเก็บปุ๊บไม่ทันครับผม เอาไม้เปล่าไปก่อนแล้วกันลูกค้า <laughs> น้องแก๊ปครับ วันนี้พี่ต่อออนทัวร์ในร้านหมูย่างแถวบ้านนะครับก็ฝากติดตามเพจทีมแก๊ปทีวีแล้วก็หมูย่างร้านอร่อยอร่อยประชาอุทิศ90ด้วยนะครับผมร้านน้องอาร์ตนะครับผมหมูย่างประจำนะฮะดูครับว่าอร่อยขนาดไหนเราไปดูกัน ดูคนทำก็หล่อแล้วครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกัน
สงสารคนหลายคนแต่เขาสนใจ เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
หล่อครับผม ร้านนี้ขายหมูย่างนะไม่ได้ขายความหล่ออย่างเดียวแล้วนี่ มี buddy มาช่วยครับ buddy มาช่วย นี่ครับผมนึกว่านางสาวไทย <laughs> มีแบ็คถังเบื้องหลังด้วยครับนี่นั่งอยู่ครับผม หลบมุมหลบมุมข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียว นั่งแพ็คข้าวเหนียวอยู่ อร่อยอร่อยครับ อร่อยมากลองแวะกันมาดูครับร้านหมูย่างบ้านคลองสวนครับ
ได้ไหมอ่ะ
เป็นร้านมุมดักนะครับผม ลองดูลองมาชิมกันนะครับอร่อยมากๆครับไม้ไม่แพงครับไม้ละ6 บาทนี่เองฮะ
ลองมาเด้อ
ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมครับผม มีทุกสาขาทุกอาชีพนะครับผมฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับจากรายการสตีฟแก๊ปทีวีพี่ต่อมาขอท่าเรือออนทัวร์ครับผม สวัสดีครับพี่ต่อมาขัดท่าเรือวันนี้อยู่ที่ร้านประชาอุทิศนะครับเป็นร้านหมูย่างนะครับผมร้านหมูย่างเจ้าประจำอยู่แล้วซื้อประจำนะครับ3 วันซื้อทีนะครับผม
เออ
แล้วก็มีแม่ค้าสวยๆครับผมแล้วก็มีหมูย่าง ไม้ละตอนนี้6 บาทครับผมไม้ถูกมากที่อื่น10 บาทนะฮะอันนี้หมูแน่นครับผมมีซื้อเยอะแถมด้วยครับผมแถมไม้เปล่า3 ไม้นะครับผม <laughs> เมื่อวานมาซื้อหมูย่างนะฮะให้ลูกสาวผักหมดครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้ว
นิมนต์ทางแฟนคลับก็นี่เลยครับผมตามผักกลางธรรมชาติก่อนนะครับผมผักริมทางไป หมูย่างวันนี้เราขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีจ้าขายดีจ้า
ครับเขาน่าจะตอบว่าขายหมูย่างไม่ได้ขายดีนะครับผมหวังว่ามาอุดหนุนนะฮะผมตั้งชื่อว่าร้านมุมหมูย่างมุมดักนะครับผมดักทุกอย่างดักลูกค้าหมดเลยนะครับผมนี่แน่นอนครับลูกค้าเยอะครับข้าวเหนียวไม่พอนะฮะต้องไปขอที่วัดเอ้ยไม่ใช่ครับไปซื้อที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ว่างๆมาอุดหนุนหน่อยนะจ้า
<laughs> ซื้อใหม่นึ่งไม่ทัน น้องแก๊ปสกิปแก๊ปทีวีครับเดี๋ยวเรามาดู การ ซื้อหมูย่างและกินหมูย่างดูครับผมอร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับแถวประชาอุทิศนะฮะเข้ามาประชาอุทิศ90ตรงมาบ้านคลองสวนครับผมแน่นอนครับผมมีน้องอาร์ตแน่นอน แผนกย่างครับผมย่างไม่ทันใช้มือย่างตัวเองเลย <laughs> ถอดไม้ด้วยครับผมนี่ เรียกว่าหมูย่างยกล้อดีกว่านะครับเพราะต้องยกทุกอย่างครับยกไม้ขึ้นปุ๊บลูกค้าเก็บปุ๊บไม่ทันครับผม เอาไม้ป่าไปก่อนแล้วกันลูกค้า <laughs> น้องแก๊ปครับ วันนี้พี่ต่อออนทัวร์ในร้านหมูย่างแถวบ้านนะครับก็ฝากติดตามเพจทีมแก๊ปทีวีแล้วก็หมูย่างร้านอร่อยอร่อยประชาอุทิศ90ด้วยนะครับผมร้านน้องอาร์ตนะครับผมหมูย่างประจำนะฮะดูครับว่าอร่อยขนาดไหนเราไปดูกัน ดูคนทำก็หล่อแล้วครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกัน
สงสารคนหลายคนแต่เขาสงสัย โรยหน้าหน่อยโรยหน้าหน่อย
หล่อครับผม ร้านนี้ขายหมูย่างนะไม่ได้ขายความหล่ออย่างเดียวแล้วนี่ มี buddy มาช่วยครับ buddy มาช่วย นี่ครับผมนึกว่านางสาวไทย <laughs> มีแบ็คถังเบื้องหลังด้วยครับนี่นั่งอยู่ครับผม หลบมุมหลบมุมข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียว นั่งแพ็คข้าวเหนียวอยู่ อร่อยอร่อยครับ อร่อยมากลองแวะกันมาดูครับร้านหมูย่างบ้านคลองสวนครับ
ได้ไหมอ่ะ
เป็นร้านมุมดักนะครับผม ลองดูลองมาชิมกันนะครับอร่อยมากๆครับไม้ไม่แพงครับไม้ละ6
โอ้โห
บาทนี่เองฮะ
ลองมาเดิม
ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมครับผม มีทุกสาขาทุกอาชีพนะครับผมฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับจากรายการสตีฟแก๊ปทีวีพี่ต่อมาขอท่าเรือออนทัวร์ครับผม สวัสดีครับพี่ต่อมาขับท่าเรือวันนี้อยู่ที่ร้านประชาอุทิศนะครับเป็นร้านหมูย่างนะครับผมร้านหมูย่างเจ้าประจำอยู่แล้วซื้อประจำนะครับ3 วันซื้อทีนะครับผม
เออ
แล้วก็มีแม่ค้าสวยๆครับผมแล้วก็มีหมูย่าง ไม้ละตอนนี้6 บาทครับผมไม้ถูกมากที่อื่น10 บาทนะฮะอันนี้หมูแน่นครับผมมีซื้อเยอะแถมด้วยครับผมแถมไม้เปล่า3 ไม้นะครับผม <laughs> เมื่อวานมาซื้อหมูย่างนะฮะให้ลูกสาวผักหมดครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้ว
นิมนต์ทางแฟนคลับก็นี่เลยครับผมตามผักกลางธรรมชาติก่อนนะครับผมผักริมทางไป หมูย่างวันนี้เราขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีจ้าขายดีจ้า
ครับเขาน่าจะตอบว่าขายหมูย่างไม่ได้ขายดีนะครับผมหวังว่ามาอุดหนุนนะฮะผมตั้งชื่อว่าร้านมุมหมูย่างมุมดักนะครับผมดักทุกอย่างดักลูกค้าหมดเลยนะครับผมนี่แน่นอนครับลูกค้าเยอะครับข้าวเหนียวไม่พอนะฮะต้องไปขอที่วัดเอ้ยไม่ใช่ครับไปซื้อที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ว่างๆมาอุดหนุนหน่อยนะจ้า
<laughs> ซื้อใหม่นึ่งไม่ทัน น้องแก๊ปสกิปแก๊ปทีวีครับเดี๋ยวเรามาดู การ ซื้อหมูย่างและกินหมูย่างดูครับผมอร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับแถวประชาอุทิศนะฮะเข้ามาประชาอุทิศ90ตรงมาบ้านคลองสวนครับผมแน่นอนครับผมมีน้องอาร์ตแน่นอน แผนกย่างครับผมย่างไม่ทันใช้มือย่างตัวเองเลย <laughs> ถอดไม้ด้วยครับผมนี่ เรียกว่าหมูย่างยกล้อดีกว่านะครับเพราะต้องยกทุกอย่างครับยกไม้ขึ้นปุ๊บลูกค้าเก็บปุ๊บไม่ทันครับผม เอาไม้ป่าไปก่อนแล้วกันลูกค้า <laughs> น้องแก๊ปครับ วันนี้พี่ต่อออนทัวร์ในร้านหมูย่างแถวบ้านนะครับก็ฝากติดตามเพจสตีฟแก๊ปทีวีแล้วก็หมูย่างร้านอร่อยอร่อยประชาอุทิศ90ด้วยนะครับผมร้านน้องอาร์ตนะครับผมหมูย่างประจำนะฮะดูครับว่าอร่อยขนาดไหนเราไปดูกัน ดูคนทำก็หล่อแล้วครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกัน
สงสารคนหลายคนแต่เขาสงสาร น้อยหน้าหน่อยน้อยหน้าหน่อย
หล่อครับผม ร้านนี้ขายหมูย่างนะไม่ได้ขายความหล่ออย่างเดียวแล้วนี่ มี buddy มาช่วยครับ buddy มาช่วย นี่ครับผมนึกว่านางสาวไทย <laughs> มีแบ็คถังเบื้องหลังด้วยครับนี่นั่งอยู่ครับผม หลบมุมหลบมุมข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียว นั่งแพ็คข้าวเหนียวอยู่ อร่อยอร่อยครับ อร่อยมากลองแวะกันมาดูครับร้านหมูย่างบ้านคลองสวนครับ
ได้ไหมอ่ะ
เป็นร้านมุมดักนะครับผม ลองดูลองมาชิมกันนะครับอร่อยมากๆครับไม้ไม่แพงครับไม้ละ6
โอ้โห
บาทนี่เองฮะ
รอมาเดิม
ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมครับผม มีทุกสาขาทุกอาชีพนะครับผมฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับจากรายการสตีฟแก๊ปทีวีพี่ต่อมาขอท่าเรือออนทัวร์ครับผม สวัสดีครับพี่ต่อมาขับท่าเรือวันนี้อยู่ที่ร้านประชาอุทิศนะครับเป็นร้านหมูย่างนะครับผมร้านหมูย่างเจ้าประจำอยู่แล้วซื้อประจำนะครับ3 วันซื้อทีนะครับผม
เออ
แล้วก็มีแม่ค้าสวยๆครับผมแล้วก็มีหมูย่าง ไม้ละตอนนี้6 บาทครับผมไม้ถูกมากที่อื่น10 บาทนะฮะอันนี้หมูแน่นครับผมมีซื้อเยอะแถมด้วยครับผมแถมไม้เปล่า3 ไม้นะครับผม <laughs> เมื่อวานมาซื้อหมูย่างนะฮะให้ลูกสาวผักหมดครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้ว
นิมนต์ทางแฟนคลับก็นี่เลยครับผมตามผักกลางธรรมชาติก่อนนะครับผมผักริมทางไป หมูย่างวันนี้เราขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีจ้าขายดีจ้า
ครับเขาน่าจะตอบว่าขายหมูย่างไม่ได้ขายดีนะครับผมหวังว่ามาอุดหนุนนะฮะผมตั้งชื่อว่าร้านมุมหมูย่างมุมดักนะครับผมดักทุกอย่างดักลูกค้าหมดเลยนะครับผมนี่แน่นอนครับลูกค้าเยอะครับข้าวเหนียวไม่พอนะต้องไปขอที่วัดเอ้ยไม่ใช่ครับไปซื้อที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ว่างๆมาอุดหนุนหน่อยนะจ้า
<laughs> ซื้อใหม่นึ่งไม่ทัน น้องแก๊ปสกิปแก๊ปทีวีครับเดี๋ยวเรามาดู การ ซื้อหมูย่างและกินหมูย่างดูครับผมอร่อยครับเจ้านี้อร่อยครับแถวประชาอุทิศนะฮะเข้ามาประชาอุทิศ90ตรงมาบ้านคลองสวนครับผมแน่นอนครับผมมีน้องอาร์ตแน่นอน แผนกย่างครับผมย่างไม่ทันใช้มือย่างตัวเองเลย <laughs> ถอดไม้ด้วยครับผมนี่ เรียกว่าหมูย่างยกล้อดีกว่านะครับเพราะต้องยกทุกอย่างครับยกไม้ขึ้นปุ๊บลูกค้าเก็บปุ๊บไม่ทันครับผม เอาไม้เปล่าไปก่อนแล้วกันลูกค้า <laughs> น้องแก๊ปครับ วันนี้พี่ต่อออนทัวร์ในร้านหมูย่างแถวบ้านนะครับก็ฝากติดตามเพจสตีฟแก๊ปทีวีแล้วก็หมูย่างร้านอร่อยอร่อยประชาอุทิศ90ด้วยนะครับผมร้านน้องอาร์ตนะครับผมหมูย่างประจำนะฮะดูครับว่าอร่อยขนาดไหนเราไปดูกัน ดูคนทำก็หล่อแล้วครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกัน
หลายคนอยากเอาใจ ไว้หน้าหน่อยไว้หน้าหน่อย
หล่อครับผม ร้านนี้ขายหมูย่างนะไม่ได้ขายความหล่ออย่างเดียวแล้วนี่ มี buddy มาช่วยครับ buddy มาช่วย นี่ครับผมนึกว่านางสาวไทย <laughs> มีแบ็คถังเบื้องหลังด้วยครับนี่นั่งอยู่ครับผม หลบมุมหลบมุมข้าวเหนียวฮะข้าวเหนียว นั่งแพ็คข้าวเหนียวอยู่ อร่อยอร่อยครับ อร่อยมากลองแวะกันมาดูครับร้านหมูย่างบ้านคลองสวนครับ
ได้หรือยัง
เป็นร้านมุมดักนะครับผม ลองดูลองมาชิมกันนะครับอร่อยมากๆครับไม้ไม่แพงครับไม้ละ6 บาทนี่เองฮะ
รอมาเดิม
ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมครับผม มีทุกสาขาทุกอาชีพนะครับผมฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับจากรายการสตีฟแก๊ปทีวีพี่ต่อมาขอท่าเรือออนทัวร์ครับผม